สวัสดีครับอ่าพบกับเราสองคนนะครับ ผมโจ๊กนะครับ นี่
พี่ติครับสวัสดีครับ
พี่ติครับ พบกับเราสองคนในเพจภาษาหนังนะครับ เรามีหลาย ๆ คอนเทนต์เนาะเรามีทั้งในหลาย ๆ ช่องทาง สะดวกช่องทางไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับ วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า The Poster มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องโปสเตอร์หนังทั้งไทยทั้งเทศค้าๆกันไป โดยมีพี่ติที่นี่เจ้าของร้าน
ครับ ครับผม
Classic Movie Poster นะครับ อยู่ชั้นสองลิโด นี่คือเจ้าพ่อโปสเตอร์หนัง
โปสเตอร์ทุกชนิดเนี่ยเรามีหมดที่เป็นโปสเตอร์หนังนะ
อ่า
ให้ให้มันให้มาดูที่ร้านเราถ้าเกิดว่าสนใจมาพูดคุยเพราะจะมีเราจะมีเยอะที่สุดอะครับผม
มันจะมีสโลแกนของพี่นะ อะไรนะ พี่
เราจะเสนอในสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้
อ่า อย่าหลงมาร้านนี้นะ มึง มึงต้องมีโปสเตอร์กลับบ้านสักใบหนึ่งแหละ เราแนะนำให้ถ้าใครไม่เคยสะสมโปสเตอร์หนัง หรือถ้าใครยังไม่เคยมีโปสเตอร์หนังที่แบบติดติดประดับบ้านติดประดับออฟฟิศ เราอยากให้คุณลองลองนึกถึงนะ หนังที่คุณชอบที่สุด หนังเรื่องแรกที่คุณดู หนังเรื่องแรกที่คุณดูกับภรรยาของคุณ หนังที่มีความหมายในชีวิตคุณ เราหาโปสเตอร์นั้นใส่กรอบติดประดับบ้านติดประดับออฟฟิศคุณ ผมว่ามันมันมีคุณค่ามันมีทางจิตใจนะ สมมุติว่าเราติดโปสเตอร์หนังเรื่องนึงเนาะเรามีลูกเนาะลูกอาจจะถามว่านี่พ่อกับแม่ติดเอาโปสเตอร์หนังมาติดที่บ้านทำไม นี่คือหนังเรื่องแรกที่พ่อกับแม่ไปเดทกันนะ หนูอาจจะไม่ได้เกิดนะ ถ้าพ่อกับแม่ไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ โอ้โห มันดูมี story มากมายเลย โปสเตอร์หนังเยอะๆ โปสเตอร์หนังหายากที่มันติดกรอบเนี่ย เชียงใหม่โพสหางานไปทำกันนะครับ แล้วก็ <laughs> จะได้ดูโปสเตอร์ วันนี้เรามามาเอาโปสเตอร์ไหนมาคุยกันดีพี่
วันนี้เราจะพูดถึงหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนที่ดังที่สุดก็คือ
The Batman อ่า
Dark Knight นะครับ เป็น
Batman Dark Knight
เป็นตอนที่สองซึ่ง Heath Ledger เล่นเรื่องนี้
Heath Ledger เล่นเป็นโจ๊กเกอร์นะพี่เนาะ
ใช่ครับ นี่ใบนี้ก็ใบใบที่คนพูดถึงเยอะที่สุด
Why so serious
นะครับ
อ่าใบใบเอ้ยเรื่องนี้มีสามแบบนะพี่ อ่าเดี๋ยวดูให้ครบก่อน
ครับ
อ่านี่แบบที่สอง
อ่านี่แบบหนึ่ง
อ่านี่แบบสามอ่า
อ่าอัน นี้อันนี้เขาจะ
Dark Knight นี่เป็นรูปโจ๊กเกอร์เลย เป็นฮีทเลเจอร์เลย
ใช่
แต่ใบที่คนนิยมสุดและเสาะแสวงหาสุด แล้วก็อาจจะราคาแพงสุดด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
น่าจะเป็นใบ
คือใบนี้
Why so serious
อือฮึ
อ่าผมมีโปสเตอร์หนังทั้งสามแบบนี้นะเพราะผมผมชื่อโจ๊กเนาะผมก็เลยเหมือนอินกับโปสเตอร์หนังเรื่องนี้
ครับ
แต่มันมีความแปลกตั้งแต่ตอนผมตอนผมสะสมโปสเตอร์นี้นะ
ครับ
ทำไมนี่คือโปสเตอร์หนังเรื่องแบทแมนนะ แต่มันมีโจ๊กเกอร์เด่นมากๆ อย่างโปสเตอร์อันเนี้ยแบบแรก เป็นแบทแมนก็จริงนะ แต่มันแฝงรอยยิ้มของโจ๊กเกอร์อยู่นะมันกลายเป็นแบบว่า
อือฮึ
เฮ้ย เท่เหลือเกินอ่ะ
โจ๊กเกอร์จากเรื่องนี้มันเด่นกว่าพระเอก และที่สำคัญคือตัว Heath Ledger เขาเสียชีวิตเสียชีวิตก่อนที่หนังจะฉายใช่ไหม
อ่า
มันก็เลยเป็นตำนานแล้วโปสเตอร์ก็เลยหายากคนก็จะเก็บมาหมดอ่ะพูดง่าย
คือหนังก็เลยก็เลยเหมือนให้เกียรติโจ๊กเกอร์ในในโปสเตอร์หนังเลยเนาะพี่เนาะ
ๆครับผม
เนี่ยคือซ่อนโจ๊กเกอร์ในโปสเตอร์มันเลย
แล้วหนังก็สนุกสนุกเรื่อง
สามใบนี้คือใบปริ้นนอกหมดเลยนะพี่ปริ้นอเมริกาหมด
ใช่ครับ double size เป็นเป็นโปสเตอร์ปีที่หนังฉายทุกเรื่องนะครับ
ผมเคยเห็นอีกใบหนึ่งว่าพี่ที่ที่เป็นเหมือนโจ๊กเกอร์ถือไพ่แล้วข้างในเป็นรูปแบทแมนป่ะหรือเป็นแบทแมนถือไพ่เป็นรูปโจ๊กเกอร์สักอย่าง
ครับ ใช่มันมีหลายแบบใบแบบนั้นก็มีนะมีแต่เราเราเอามาแค่สามแบบหลักๆต้องสั่งใหม่
เนาะผมผมเคยเห็นอีกแบบ อยากอยากได้ใบนั้นนะพี่
<laughs> คือสามใบนี่เป็นเป็นเป็นสามแบบที่คนนิยมมากสุดนะฮะเราก็เลยสั่งมาเพราะว่าคนเห็นสามใบต้องต้องถูกใจสักใบนึงอ่ะแล้วมันเป็นหนังที่ดังมากครับ
อ่า เอ๊ะ เรื่องเรื่องนี้ใบไทยมีเปล่าพี่
ใบไทยมีแต่ว่ามันเป็นฟอนต์ไทยซึ่งเราไม่มีขายแล้วนะครับ
โหถ้าใครมีนะเป็นโปสเตอร์ใบนี้แล้วฟอนต์เป็นภาษาไทย
เป็น
Why So Serious มันจะขึ้นว่าอะไรวะ
ไม่ <laughs> มันมันจะเป็นไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นภาษาไทยนะจะเป็นใบใหญ่
มึงเครียดทำไมอะไรเงี้ยเหรอ แบทแมนอันเนี้ยพี่ที่คนมาถามหาเป็นเป็นคนไทยหรือเป็นฝรั่งเยอะกัน
ครับ ส่วนมากคนไทย
อ๋อกลายเป็นคนไทยด้วยโอ้
คือใบนี้ฝรั่งซื้อได้ไงแต่คนไทยซื้อไม่ได้เราต้องสั่งมาให้
อ่า
อ่า เออคือฝรั่งเนี่ยเขาซื้อที่เมืองนอกได้ใบของเขาเนี่ยนะแต่ใบใบ
อ่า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 
พวกนี้คนไทยต้องให้เราสั่งมาเพราะเราสั่งจำนวนหนึ่งมันจะได้ราคาที่ถูกลงหน่อยนึงถ้าสั่งมาทีละใบเนี่ยมันจะแพงมากครับ
อ่า ผมเคยผมเคยเหมือนประมาณว่าพี่ติก็สั่งเมืองนอกมาขายนี่หว่าตอนนั้นคิดเริ่มมีความชิคกี้ในหัวถ้ากูสั่งเองไม่ผ่านพี่ติกูก็ซื้อได้ถูกอ่ะกูสั่งทาง eBay เว้ยก็คุยคุยอยู่นานเว้ยตุ๊ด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 สั่งเสร็จบวกลบคูณหารแล้วก็ยังเอ้ยมันมัน มันตู้ตู้อยู่
นะฮะ
สั่งมาใส่ข้างในแม่งไม่ใช่
เอ้า เพิ่งรู้เนี่ยเหรอ
เหมือนเป็น เป็นอีกเรื่องหนึ่งมาให้อ่ะพี่คือจะบอกว่าถ้าใครคิดว่าจะไปสั่งเองทาง eBay เนี่ยก็ระวังระวังไว้ด้วยนะอะไรเงี้ยคือคือ
เออ ถือว่า ถือว่าซวย
คือมิจฉาชีพไม่ได้มีแค่เมืองไทยและเขมรนะครับ ฝรั่งฝรั่งก็ขี้โกงก็มีนะอะไรเงี้ยซื้อทางร้านเนี่ยก็สบายใจได้หมู
พี่ยังมีพี่ยังเคยเจอเลยบางทีสั่งร้านร้านประจำเราบางทีมันช้าเราสั่งร้านอื่นไง
ครับ อ่า
ถูกถูกด้วยนะแต่มันบอกมาส่งมาแล้วแต่เราไม่ได้รับของนึกออกไหม
อ่า
ก็ หายไปเลย
ผมมีอีกอันหนึ่งอันนี้กูเป็นคนไม่เข็ดอยู่แล้ว โดนครั้งแรกคิดว่าโชคร้าย
อืม
สั่งอีกอีกเจ้าหนึ่งอีกใบหนึ่งสั่งเสร็จ ถามย้ำไปเลยนะคือโปสเตอร์หนังมันมันจะมีโปสเตอร์ original นะกับ reprint เนาะ reprint ก็คือเหมือนเหมือนพิมพ์ใหม่อ่ะเออ
ใช่ใช่ พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่
ถามแล้วถามถามอีกนะกูอยากรู้ว่านี่ใบ original หรือใบ reprint โอ้ย original I ไม่ขาย reprint หรอกเสียชื่อ I คุยกันเมลคุยกันอยู่นานส่งมาพ่อตายเอานิ้วจับกระดูกว่าเฮีย reprint
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
แม่ง ตอนนั้นอยากได้ City of God แล้วมันหายากในไทย
มันปิ้นขายเลย
จะสั่งจะสั่ง ใน eBay เฮีย reprint มาโหนี่กูกู
อืม
save รูปไปปริ้นก็ได้ฮะมันได้อย่างเงี้ยผม
ไม่เดี๋ยวนี้มันมีไงนะมันถ่ายจากของจริงนะมีรอยพับมีอะไรอ่ะแต่มันปริ้นมาขายเรา
อ่า
<laughs> เคยเจอบางคนเคยเจอแบบขนาดแสบมากคือจงใจหลอกเลยแหละแบบโอ้โห
แหม Batman The Begins คุณชอบโปสเตอร์อันไหนมากกว่าหนึ่งสองสามอ่า
อือฮึ
อันเนี้ยมีเป็นใบ ทีดีด้วยนะพี่
มีครับแต่เป็นใบเล็กไซส์เล็ก
มี อันนี้ที่ร้านยังมีอยู่ปะ
อยู่ที่บ้านเก็บไว้แล้วฮะไม่มีขายแล้วนานแล้ว
อ่า มีที่ออฟฟิศผมใบซื้อพี่ติไป
ใช่
ใบทีดีพี่ปอซื้อให้ พวกของ rare item พวกโปสเตอร์หนังพวกแผ่นเสียงอะไรผมเล่นด้วยนะพี่ผมได้พวก
อืมอืม
rare แถวๆบอลโลกบอลยูโรอะไรเงี้ยพี่มันจะมีคนมาปล่อยในเน็ตเว้ยก็
อ๋อ
อ๋อช่วงบอลโลก
ช่วงบอลโลกช่วงบอลยูโรเออ
มีเหตุผลมีเหตุผล
ช่วงนั้นนะกูกำเงินไว้เลยนะกูกำเงินสดไว้เลยนะพร้อมโอนอ่ะ <laughs> คือแบบมันจะมีของดีๆเออมันจะ
ของร้อนของร้อน
อืมอืม
มีของดีๆมาปล่อยแถวๆช่วงช่วงบอลโลกอย่างเงี้ย อ๋ออันนี้อันนี้ได้ตอนบอลบอลโลกพี่
ใช่เพราะนี่มันในเมืองไทยมันจะมีแค่หน้าเดียวด้วยแหละตอนนั้นนะ
ได้อันนี้ผมสองหน้าเท่าอัน
สองหน้าสองหน้าหมดเลย
ใครอยากได้ ถ้าคุณชื่อโจ๊กแม่งต้องมีสักใบที่บ้านนะ <laughs> อ่า เราแนะนำใบนี้ใบโซซีเรียนนี่สวยมากหายากด้วยมูลค่าก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าวันนี้ เทปที่สี่ละแล้วเดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่าเทปเทปต่อไปเราจะพาคุณไปดูโปสเตอร์หนังเรื่องไหนนะครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ